คนไหนเป็นพี่ใหญ่ครับเนี่ย พี่ใหญ่ของทีมหมอต้นใช่ไหมครับ อาส่งหมอต้นไปก่อนเลยนะ วีสิบหกครับ
สองคุณหมอจะมาประชันกันในเพลงต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรค่ะ
จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี ก็เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้ ทำอย่างกับไม่มีฉันในสายตา เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องเอาใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร หา เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆเพื่อเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
ก็ถ้าเทียบทั้งสัปดาห์ก็ให้แค่สี่
ฮะ
ให้แค่สี่ครับ
วิจารณ์ตัวเองด้วย
เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ทำได้ดีกว่านี้ครับ ตลอดที่ตอนทั้งตอนที่อยู่ในบ้านที่ซ้อมด้วยครับ
อืม
แต่ขึ้นไปบนเวทีแล้วมันไม่ได้เท่าที่ซ้อมครับ
มีสาเหตุไหม
ก็ มีครับมีมีมีหลุดหลุดไปบ้างช่วงกลางๆครับ
พี่กำลังถามว่าสาเหตุ
สาเหตุก็
เอ๊ะทำไมเออลองวิเคราะห์ดูเป็นหมอนี่
ครับ
ทำไมเราถึงทำได้ไม่ดีเท่า ตอนซ้อม
อาจจะ ตื่นเต้นด้วยแต่ว่าตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่า หลักๆก็คือน่าจะเป็นกดดันตัวเองมากกว่า
อ๋อ
ว่าเคยทำได้ดีแล้วมันต้องได้เท่านั้นนะครับ
อืม เป็นบริษัทจัดจำหน่ายเหมือนกัน อ่า เข้าใจเขา ครับ แสลงหน่อยนะคือหมายความว่าพวกเรา พอขึ้นเวทีปุ๊บ บางทีมันยังมี อาการที่ เขาเรียกว่า ใช้คำนี้ได้ไหมตื่น stage คือยังมีอาการแบบ
ยังมีอยู่
มีร้อยทุ่มท็อปทุ่มร้อยยี่สิบ มีห้าสิบทุ่มแปดสิบ มันก็จะเยอะและล้น
ทำให้มันมันลืมหายใจในบางช่วง
หมดเลยคือฉันเห็นคนดูแล้ว กลัวคือมันก็มีอยู่สองแบบมีแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของฉันอยู่คนเดียวอยู่เนี่ยอารมณ์ตกอยู่ตรงโต๊ะอย่างเงี้ยคนอีกข้างหลังอีก แปดสิบแถวนี่ไม่เจอเลย แต่บางคนก็เห็นเยอะเลย เฮ้ย ส่งไปนู่น ห้องเล็กแค่นี้แต่ส่งไป สนามสูบโน่น ก็มีเยอะพอเยอะแล้วมันก็จะล้นอันนี้เป็น ที่เห็นทั้งหมดเป็นประมาณนั้น นะ ให้ตัวเองเท่าไหร่ C อ่ะ
ถ้า
อ่า หมอต้น ครูใหญ่ให้ B บวก ครู Voice ให้ B ครู Dance ให้ B ครู Acting ให้ B พี ดี ให้ C รวมแล้วได้ B อืม